แดดแดด สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้รอเครื่องกัน อีหยังก็ล่ะรอเครื่องปั้นลูกชิ้น สร้างเครื่องปั้นลูกชิ้นมา ก็เลย ตำน้ำพริกกะปิ ไปเด็ดผักกูดที่เฮียนเจ้าของไปลวก กินกับน้ำพริกกะปิ กับดอกกระเทียมด้วยค่ะเด้อ กับที่เก็บดอกกระเทียม ว่าให้ขึ้นหนามันหก เริ่มเบื่อละ ตอนแรกอยากได้ซูแนว อยากได้ซูแนว พอมีแล้วก็เบื่อ เป็นคนรักง่ายนายเร็ว อันนี้ต้นน้อยอยู่ เอ้าเสร็จละ อันนึงเห็นตุปุอยู่ว่างหันอยู่ใส่ เป็นคนเบื่อง่าย บ่ทันได้ออกมาอั่น เอาต้นนั้น อิหยังก็ล่ะ หญ้าฟันสิงโตออกจากอัน ต้นผักกูด เพราะว่า เฮาสิอั่น ให้อันต้นสตรอเบอรี่ขึ้นเนาะค่ะเนาะคันเอาฟันสิงโตออก นี่กอบักใหญ่ เก็บแต่พอกินนี่แหละค่ะ ผลที่ว่า อยากมีอยู่สวนยามเจ้าของอยากบ่ได้ไปไกล บ่ได้ไปอั่นสวนอาภา เฮาก็ได้เก็บกินอยู่สวนเฮามีทุกอย่างแล้ว กอนี้ใหญ่คัก อยากกินแกงส้มอีกแล้ว อยากกินแกงส้มอีกแล้ว เอ้าหัวหลุดเลยค่อย โอ้ยเนาะ เป็นอาหารโปรดคือแกงส้มเลยค่ะ นี่ กำจัดวัชพืชไปในตัว เนาะข่อยก็ได้ เออเออโอ้ยต้นกุหลาบทับคอตะของ เออโอ้ยว่าเออแล้วก็เด้อได้พอกินแล้วนี่ นี่ล่ะคาบหนึ่งคันคันมันกินกับน้ำพริกเนาะค่ะเนาะก็สิซ้ำนี่ล่ะ มันกินบ่ได้หลายดอกคนเฮาน่ะ มันก็หลายผักก็หลายผัก วันนี้สิมาเอาดอกกระเทียมด้วยค่ะเด้อ จะมาเอาดอกกระเทียม มันหลายอย่างต่อหลายแนว มันก็กินบ่ได้หลาย ดอกกระเทียม สวยๆ จากสวนเราเอง ที่กิ่งอัน สองกระบะนี่ว่าสิปลูกแล้วสิถอนไปเมืองไทย อันถอนไปแล้วปลูกแล้วบ่เป็นหรือแม่น คันว่าเป็นน้ำมัน อันคนปลูก คุณนายก็เอาเมียให้พ่อปลูกก็บ่ขึ้นคือกันก็เลยสรุปว่า ไม่เป็นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอากาศบ้านเฮามันบ่คือกัน กับอยู่นี่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อค่ะหอมยายตาทิ่มมัน ทิ่มขยะบ่ได้ว่าทิ่มทิ่มแล้วทิ่มเลยที่พี่น้องเสียเสียยายตาสิให้เบิ่งว่าหอมทิ่มขยะใบไม้ หอมทิ่มขยะอันน่ะอีหยังก็ล่ะหญ้าที่ตัดออกจากสวนให้เป็นปุ๋ยหมักต่อเนาะค่ะเนาะที่พี่น้องว่าอันยายตาอันปอกอยู่หั่นโลดทิ่มให้เป็นปุ๋ย อันมันก็สิดูน่าน่าเกลียดแหมพี่น้องค่ะมันสิเป็นตา เป็นแต่เพิ่นว่าให้เฮาก็เอามาทิ่มเนี้ยนะเฮาก็ได้ปุ๋ยนำค่ะพี่น้องค่ะ บ่แม่นจั่งซั้นจั่งซี้เด้ เพราะว่าเฮาเฮ็ดปุ๋ยหมักนำ เพราะว่ายายตาปอกแล้วยายตาก็ทิ่มนี่เป็นใบไม้เป็นหญ้าคือกันตัดแล้วแล้วทิ่มนี่ค่ะ ทิ่มทำปุ๋ยหมัก ไว้ใช้เองด้วย งาแก่แล้วเด้อค่ะเด้อ งาแก่แล้ว กินไม่ได้แล้วมันเหนียวแล้ว กินได้แต่ดอกมันแล้ว น้ำนี่ แป๊บเดียว ก็ได้อันมักใหญ่ แดดแหละ แดดดีดี กรมอุตุ อิติพัดว่า สิฝนตกพัดว่าตัวค่อย ต้นนานา ต้นน้อยก็ได้ตัดทิ่มเพราะว่ามันหก มันแก่แล้วมันก็สิหก เนาะค่ะเนาะ ใช้ประโยชน์ประเยาอะไรไม่ได้แล้ว หัวอยู่ในดิน บ่ตายเด้อค่ะเด้อ สิยองสิยำจั่งใดก็บ่ตาย คันได้ขึ้นเป็นกอจั่งซี้ล่ะ ตายยากแล้วบัดนี้เจ้า ดอกขึ้นมาเบิ่งแหน่แต่ละช่อแต่ละช่อมันจักดอกหมู่เจ้าว่ะ มันจักไหน เจ้าขยายพันธุ์ไว้เป็นตาหน่าย ตอนนี้ยายตาก็เริ่มสิเบื่อแล้ว มันหลายเกิน หลายแฮง กินก็กินบ่ได้ปานนั้น จักหน่อยก็มีผักนั่นผักนี่ขึ้นมา ค่ะ หมดผักกาดกะเลียแหนงมันคือเก่า หมดผักกาดแล้วก็ผัก อิหยัง กระเทียมโทน โอ้ยไม่หยังละโอ้ย นั่งถือกมองคักแท้ข่อยดอก เออเอา ดอกไม้อยู่ข้างหัวมันเป็นใบมันเป็นหนาม ตับเอาตับเอาแท้ น้อยๆใช่ละเหลี่ยมๆ นี่ต้นกระเทียมโทนเขาก็ใหญ่แล้วจักหน่อยก็ ท้อง <laughs> จักหน่อยก็ท้องจักหน่อยก็มานคือเข่าเฮานี่แหละพี่น้องค่ะ ถึงตอนนั้นเราก็ถอนกินได้ ตอนนี้ก็กินได้คันอยากกิน ได้เยอะแล้วจ้าสวนเราเองไม่ต้องเกรงใจใคร เฮ้ยจะคำกัน ต้นกระเทียมโทนล่มเอ็ดเลดเลยใบอันผัก ใบผักกระเทียมป้าทับมันหนาหลาย เอามีดปาดออกอยู่ เพราะว่าเอาไว้ก็บ่บ่บ่ใส่อย่างบ่ได้แล้วมันแก่แล้ว นี่เราก็ได้กินกระเทียมโทนเนาะค่ะ เอานี่ออก ต้นนี้ก็ว่ามีดอกว่ามี มีดปาดจวดๆแล้วก็เรียกเอาแตะดอกมันไง ต้นมันเราก็เสือทิ่มอยู่แล้ว เพราะว่ามันรก แม่นดีเนาะพี่น้องจังบ่ได้ปวดเอว มานั่งเสียเวลาดึงยอกๆแงกๆอยู่ ได้หลายแล้วค่ะเอามีดมาปาดเลยดีกว่า มันสิแก่ก่อนคุณกระเทียมโทนเฮา กระเทียมโทนสิพอกินแล้วเด้อค่ะเด้อ หกหลาย รกมากนะต้นกระเทียมโทนกำลังมานล่ะ ต้นน้อยฝอยๆนี่แม่นเมื่อเดินฝอยๆนี่ในเพิ่นโลนปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะ ในเพิ่นโลนปีที่แล้วอันนี้ ต้นอวบดีมากอีกจักอาทิตย์กว่ากะถอนกินได้อาทิตย์กว่า อันนี้แม่นแม่นหมดค่ะต้นน้อยๆนี่ใช่หมดเลย สองทาง ฮอดปีหน้าปีฮื้อมาแล้วนี่ว่าแม่นย่างบ่แม่นหญ้าเด้มันสิกลายเป็นป่ากระเทียมโทนเด้บัดนี้ ซ้ำนี่ก็พอผัดค่ะผัดจานหนึ่ง อันนี้ก็ลวกกินกับน้ำพริก ของบ้านเราเอง โอ้ตายลืมลืม คนน้อยบ่อยู่คนน้อยไปโรงเรียนก็ใช้ตัวนี้ตากเนื้อค่ะ ตากเนื้อตากหมูเฮ็ดหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวแมงวันหมดสิทธิ์เด้อค่ะเด้อ แมวเมาก็บ่มีสิทธิ์ อันนี้คืออัน อันอาพามาให้ตากอันนี้คือถังที่ยายตาเฮ็ดอันไว้ถ้าทิ่มใบไม้เศษหญ้าเนาะค่ะเฮาตัดหญ้าตัดหยังแล้วเฮาก็ทิ่มยามยายตาสิใช้ยายตาก็สิโกยเอาข้างล่างเนาะค่ะเนาะโกยเอาข้างล่างมาแล้วเอาไปปลูกผัก อันซุ้มเฮาทิ่มทั้งเทิงเฮาก็สิทิ่มลงไปเรื่อยๆนี่ค่ะ ทิ่ม อันผักที่เฮาแกะออกทิ่ม อีหยังกระซังที่เฮาเอ่อตัดหญ้าตัดยูเป็นไม้เป็นอันนี้ เฮาก็ เฮาก็ทิ่มลงนี่เนาะค่ะบ่ได้ไปทิ่มหม้องอื่นแล้วก็บ่ได้ทิ่มเสียเปล่าเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ มื้อนี้ บ่ได้อยู่บ้านเด้อสิแดดออกจากแดดดีก็นี่สิออกมา เอาหญ้าสิออกมาเสียหญ้าออกจากอันนี้ก็มีแต่กระต้นกระเทียมโทนเนาะค่ะยายตามาบ้านไว้บ้านไว้ฟังนี่นำเนาะค่ะเนาะ บ้านไว้สุหม่องอะโลด พุ่นน่ะกระเทียม ป้านี่ก็เลยอันนี้ป้าเนี่ยมาปลูกก้อนหมู่เด้ หกปีแล้วนี่ ป้านี่ ต้นน้อยก็คับต้นน้อยก็ออกมาเบิ่งในแปลงก็สิได้ว่าเบี้ย <laughs> ไปไปหาเพื่อนบ้านดิจักหน่อยนี่มันสิย่างเอาบ่อยบ่อยลอดหัวไปว่าซั่นเถาะ ผู้เขาเจ้าบ่มักเขาเจ้าก็สิหาหัวข่อยตัว อันนี้ก็เดี๋ยวยายตาสิมาตัดออกเพราะว่าสิให้ต้นนั้นอันมักสตรอเบอรี่ขึ้นมานี่ต้นสตรอเบอรี่กับอันนี้มันผสมกันอยู่เดี๋ยวยายตาสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งยายตาตัดออกเอาใบทิ่มเอาแต่ดอกมันไว้ถ้ากินเนาะค่ะเนาะใส่ช่องฟรีซไว้ถ้าผัดไว้ถ้าลวก ไว้ถ้าออมเพราะว่าใบมันเฮากินบ่ได้แล้วแล้วก็ บ่ได้โชว์ความงามอีหยังแล้วเนาะค่ะตัดออกแล้วเฮาสิให้ต้นมักสตรอเบอรี่ขึ้นเนาะพี่น้องค่ะเดี๋ยวยายตาสิพา มาตัดพี่น้องค่ะแล้วเฮาจะเพราะว่าต่อไปมันก็สิเอ่อ อันอีหยังก็ล่ะมันก็แค่เป็นเป็นดอกมันก็สิบานแล้วมันเป็นไหนทางตะหลายไหมบ่อยากให้มันขยายต่อแล้วก็เลยสิตัดออกอันดอกมันไว้ถ้ากินแล้วสิให้ต้นสตรอเบอรี่ขึ้นพี่น้องค่ะจั่งซั้นล่ะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะมีแนวเฮ็ดหลายอย่างบ่ได้มีเวลา เฮ็ดคลิปสุอันสุอย่างปานนั้นเนาะค่ะเนาะคือจั่งเฮ็ดคลิปกับโคงกับข้าวบางเที่ยมันยากฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วแหมพี่น้องค่ะจะถือสมถือสากันเด้อยายตาก็เป็นคนบ้านนอกคอกนาธรรมดา คือบ้านคือเมียงเพิ่นนี่ล่ะบ่มีอะไรมากมายขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ที่คอยติดตามที่คอยให้กำลังใจกัน สู่คลิปแม่นสิน้อยสิหลายก็ ก็มีความภูมิใจค่ะที่พี่น้องให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะที่ที่ติดตามกันตลอดมาที่ติดตามกันมาตลอด ให้กำลังใจกันสุคู่สุคนเนาะค่ะเนาะบ่ว่าให้ยายตายายตาก็ให้กลับคืน ผู้ใด รวยอยู่แล้วมีอยู่แล้วก็ให้รวยๆขึ้นไปข้างหน้าผู้ใดบ่คันได้มีบ่คันรวยก็ให้รวยๆขึ้นนำเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะโชคดีมีเงินใช้สุคู่สุคนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ